ไม่ไทยเลยในเกมของเราก็จะไป
เฮ้ยพูดเร็วไปเปล่าไม่ได้ยินเลย
โอ้โหในเกมเราก็ไปครับไป
ตอนนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยเดอะสกายเกมเมอร์ไทยแลนด์ทีวีนะ
สกายเกมเมอร์ไทยแลนด์ทีวีเราก็ไปแล้วครับเราวันนี้ก็จะเล่นเกมแล้ว
เจอกอง
ของเขาของ
ทีมเวิร์กเหมือนเดิมครับ
ทีมเวิร์คครับทีมเวิร์คทีมเวิร์ค
โอ้โห แม่งเหลือแต่อาหารให้เราโคตรทีมเลย
ว้าวเลย
โอ้โหชุดเกราะหมดเลย เดี๋ยวให้อาหารลีออนก็ได้อะไรวะ
ไปแล้ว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  กอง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 
ไหนวะ ไอเหลือชุดเกราะแล้วด้วย เราตามไม่ทันแกแล้วเนี่ยให้วิ่งเร็วจัง
เราก็จะเอาแต่ของดีๆไปนะของไม่ดีก็ให้คุณเลออนไปไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อ้าวโอ้โหโคตรโหดเลย โคตรใจดีเลยเพื่อน
โอเค ไป ขออาหารหน่อยไม่มีอาหาร
ใช่เหรอ
เออ อะขอแค่แอปเปิ้ลอะเอาเนื้อหมูไป
เดี๋ยวเอาเค้กให้เอาเค้กมาดิมากินเค้กก่อน
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
โยนให้เค้กแล้วเนี่ยอ้าวโยนไปแล้วไอ้
ไหนอะไหนอะ
โอเคไป
เอา
เอาเค้กลอยเค้กลอยเค้กอยู่นู่นไอ้เอาเค้กไม่หนีว่ะ โอเคเข้ากู
เอาโอ้
มาโยนแล้วโยนแล้วโยนแล้วโอเคโยนไปแล้วเอาเด้งไปนู่นเลยไอ้ เด้งไปนู่นแล้วไอ้
เค้กมีชีวิตนะครับนะ เค้กมีชีวิตแล้วก็เข้าตัวผมเรียบร้อย
โอเคไป หนีต่อ
รู้สึกว่าข้างบนนี่จะมีกล่องด้วยนะ เห็นอยู่
เห็นแต่กล่องคาร์บอะ
ข้างบนมีกล่อง
ไอ้มีสติ๊กไหมเพื่อน
ไม่มี เฮ้ยเอ้ยกล่อง
อาหารในกล่องก็มีไม่เอาเนาะไอ้ ไหนว่ากล่อง เราจะเปลี่ยนแผนใหม่นะ ก่อนจะไปเดทแมทอะกินให้ครบก่อน
ก็คือตอนนี้ขึ้นไม่ได้
ไหนวะ ไม่ได้
มันต้องขึ้นข้างหลัง
นี่ไงไอ้ขึ้นได้แล้ว
โอเคมาของ
กอง
เอาหลังอีกโอ้
สติ๊ก
ไปแล้ว15นะ
แบตเหมือนเราเลย ไอ้ตะกี้กล่องคราฟอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว เอาขวานทองหน้าเดียวเด็ก โอเค
มีอาวุธไหมอะข้างในอะ
อะไร
เฮ้ยไอ้กล่องคราฟอยู่ไหน
ไปเดี๋ยว
เอากล่องคราฟอยู่ไหนไอ้
ไม่รู้
เราหากล่องคราฟก่อนไอ้
ทำไมอ่ะ
เธอน่ะเร็ว
คราฟไม่ได้นะมีอยู่ครับแต่ว่ามันคราฟไม่ได้นะ
ใช่เหรอ ไหนเดี๋ยวดูก่อน เมื่อกี้เราเจอกล่องคราฟตรงไหนวะ แถวนี้จำได้ นี่เจอแล้ว นี่ไงได้แล้วไอ้
เอาครับได้เหรอ
ทีเฮดที่ว่า
นี่ไงเจอกล่องแล้ว
ไอ้ขาไม่ได้ปะดูดิไอ้ดูดิ
เจอขวานเหล็กเรียบร้อยตายแน่นอน
เฮ้ย ไอ้เอาขวานอะไรมาให้เราหน่อยดิ
ฮะ
เอาขวานทองมาก็ได้
ทำไมเจอคนเหรอ
เอาดาบมาก็ได้
มีดาบทองอยู่ในกล่องเนี่ย
ไหนใช่เหรอ
เออ เอาแล้วก็ทิ้งดาบเอ้ยทิ้งขวานเออใช่ใช่มีคน
ไป อยู่ไหนอยู่ไหน
ย่อ
อยู่ไหน
มีคนอยู่ทางนู้น บวกไหมบวกไหมบวกไหม
ไม่บวกไม่บวกตายชัวร์
หนี ทางนี้
ไป
ตอนนี้เราก็จะหาตามล่าหากล่อง ก็เดี๋ยวบวกเองครับเปล่า
ฮะ
ตอนนี้ก็
จะบวกเลยเหรอ
โหดอยู่เดี๋ยวบวกเอง
เออดิเดี๋ยวบวกด้วยมาดิเร็วๆจะไปบวกเหรอ
เรามีไฟแช็กอยู่
โอ้โหโคตรเกลียดเลย นี่เราก็เจอธนูนะ เก็บแม่งให้หมดแล้วตอนนี้
ไอ้กล่อง
4 minutes กล่อง reset แล้วกล่อง reset แล้ว โอ้โหตอนนี้ก็เจอ
ออน ออนออนออนเอาชุดเกราะไปเร็ว
ไหน
ใส่ ก่อนเร็วเดี๋ยว
โอ้โหครบเซตเลย
มาจะได้บวก ไปเร็ว
ไปไหนไปไหนไปไหนอ่ะ
ไปบวกมัน
มันจะบวกเหรอ
บวก
เจอแล้วเจอแล้ว
ลบก็ได้ ว่าแต่มันอยู่ไหน
เฮ้ย
มันไหนโอเคเจอแล้วข้างบน
อยู่ข้างบน แหมมาทำเป็นยมไม่ย่อไปแล้ว
อะไร มีไฟแช็กมีไฟแช็กเว้ย
มัน เดี๋ยวเราเจอกล่องวะ
ฮะฮะฮะ ฮะ ฮะ
ไอจุดทำไมอ่ะ ไอเคจำอยู่ปะ ช็อตเกิน เราตอนนี้เราก็จะ
อีก 3 นาที อุ้ยคนโอ้โห ก
กำลังหันเลย
ลับเลยกลับเลยกลับเลย สองคนด้วยเวรเลย ทางนี้ตามมาทางนี้
เดี๋ยวเพิ่งเจอกล่อง เจออาหารเต็มเลยไอเอาอาหารเปล่า ไอมีอาหารมันอะ
มีเนื้อหมู
อยู่ไหนอะไออะ
เนี่ยอยู่เนี่ยเร็ว
ไหนล่ะ
เนี่ย
ไหนวะอ๋อเจอละ
เร็วมาเร็วคน
เรามีอาหารดิบเยอะเลย
มันมีคนทางนู้น
ไอหลอดอาหารรถยัง
2 หลอดครึ่ง
ฮะ เฮ้ยเรายังไม่เห็นรถเลยวะ
บัก
ไม่รู้บักอีกแล้ว
ในบ้านมีหีบ
กินแครอท เอากินไปเฉยเลย
ในบ้านมีหีบ
ใช่เหรออ้าวแล้วเข้ายังไงวะเนี่ย
นั่นเด็กเนี่ยเจอละ เราจะบวกกับคนอื่นในบ้าน
เฮ้ยเจอหีบด้วย โซ่กับทองเลยดีกว่า
เจอละเจอหมวกเหล็กละ นี่ก็ยังไม่มีกางเกงก็เอากางเกงโซ่มาใส่
เจอขวานทอง
อุ้ยตกใจนึกว่าใคร
เก็บแม่ง
เกือบตีแล้วเมื่อกี้
ไม่มีประตูเหล็กด้วยเหรอไอ้
ไป
ไม่มีอะไรแล้วไป
ไปบวกกัน เดี๋ยว
จะบวกเลยเหรอ อยู่ไหนอ่ะ ไอ้ของเราแม่งบั๊กอีกแล้วว่ะ แม่งอาหารไม่ลดอีกแล้ว
เรานอนกันดีไหม
เรามานอน
เอ้ยไม่ดีไม่ดี เดี๋ยวดูคนก่อน
ทุกคลิปนะฮะยังไม่เคยเล่นมุกกันเลย แล้วก็หามุกเล่นไม่ได้สักที ตอนนี้ผมก็ลงไม่ได้แล้ว
ใช่ เราจะสำรวจบ้านอื่นต่อไป
เข้าบ้านเราไปสำรวจบ้านนี้ก็แล้ว
ไม่บ้าอันนี้ไม่ลงรถแล้วเนี่ย
ฮะ
อันนี้ไม่ลงรถแล้วเนี่ย
ลงรถ เฮ้ยแบตเหลือน้อยแล้วว่ะ
เราจะเล่นกันครับ โอ้ย
ไอ้แบตเหลืออะไรอ่ะ
15มั้งประมาณ15
เราเหลือ 5แล้ว
เฮ้ย คนข้างหลังคนข้างหลัง
เฮ้ยไปหนีดิกำลังหัน ไอ้รถเยอะยัง
ถามทำไมเนี่ย
ฮะ
อุ้ยใครตีใครตี
เฮ้ยโทษมือลั่น
ตกใจ
กินไม่ได้เลยเพิ่งรู้ว่าตอนนี้
เดี๋ยวกินแอปเปิ้ลหน่อยร้อนโคนข้างหลัง
ใช่เหรอ
มาด้วยบวกวิ่ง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 
จะบวกไหมล่ะ
อ้าวบวกนี่ไงไอ้นี่จำได้ไอ้นี่จำได้มา
จำได้ มาดิมาดิมาดิ
โอ้ใครตีใครตี
มาดิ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 เรียบร้อยอ๋อไม่ตาย นี่เอามาลงลาวาเว้ย
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เรียบร้อยชนะแล้วไอ้เหลือ2 คนเย
เย่
้
เย่เย่เย่
แล้วก็ทีมเวิร์กกันเหมือนเดิม
ลีออน ขอโทษนะ
อย่าค่ะ
พูดเล่นพูดเล่น แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยปัญหา
ของอยู่ใต้ ตอนนี้เราก็จะกินให้หลอดเต็มเราจะได้ชนะแบบใสสะอาด แล้วก็จะตัดไปนะ
โอเค
กลับมาแล้ว
มา
ไม่ตัดเลย
เราชนะแล้วนะครับ
ปัญหาก็คือไม่ต้องขึ้น ไม่มีธนูด้วย
ก็คือขึ้นไม่ได้อะ
เราตีมันตายเลย <laughs> ติ๊ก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 ตาย
ใครยิงธนูอ่ะ
ทีมินิ อ่ะ หลังนี้ก็ทิ้งช่วงต่อให้ไอ้นะ เดี๋ยวเราไปเอาที่ชาร์จแบตก่อน
โอเคโอเค
เล่นเราด้วย
ตอนนี้ผมก็เล่นสองมือเลยนะครับเนี่ย
Just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive. Sometimes to win, you've got to sin. Don't mean I'm not a believer. And Major Tom will sing along. Yeah, they still say I'm a dreamer. They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive. Tonight.
ยังไม่จบอีกเหรอ
จบละ
เราอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
โอเคครับตอนนี้ก็จบแล้วนะ
ตอนนี้เราก็จบแล้วนะ เราก็จะชาร์จแบต การเกิด ไปเสียบ
นี่ อุ้ย
แล้วเราก็จะไป ขอปิดคลิปแล้วกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับ
อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ
แล้วก็รวยไปไหนได้บ๊ายบาย